เคครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนที่ดูอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับ วันนี้ผมจะมาเป็นไกด์ทุกคนนะครับ ใน quest พิธีชำระซากุระศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก่อนได้เข้าไปรับชมกันนะครับ รบกวนกด Subscribe ปุ่มแดงๆให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แต่พร้อมกันแล้ว ไปกันเลยครับ ในส่วนแรกนะครับ เราต้องไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะครับ ให้เขาทำตัวมีพิรุธออกมาก่อนนะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปหาเบาะแสทั้ง3นะครับ มามัดตัวเขานะ คนแรกที่เราต้องคุยนะครับ ก็คือน้องฟุตบะนะครับ น้องคนนี้จะอยู่ข้างหน้าบ้านเลยนะ น้องนะครับจะบอกเรานะครับ เกี่ยวกับถุงที่ลอยน้ำมานะครับ และน้องนะครับก็จะให้เราไปหาเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าทาเครุนะครับ ซึ่งน้องคนนี้เนี่ยอยู่บนหลังคานะ ก็ให้ขึ้นไปคุยกับน้องเลยนะครับ เดี๋ยวน้องทาเครุเนี่ยจะบอกเบาะแสที่2กับเรานะครับ ซึ่งเป็นเกวียนที่พังแล้วนะ และเบาะแสสุดท้ายครับก็คือคุณยายที่ชื่อว่าไซมอนเอริครับ ยายแกจะพูดถึงถุงโมราที่อยู่ข้างบ่อน้ำนะครับ ก็ให้เราไปหาได้เลยครับ พอได้เบาะแสครบทั้ง3ที่แล้วนะครับ เราก็จะเริ่มเก็บหลักฐานเลยนะครับ โดยเริ่มจากที่หน้าหมู่บ้านก่อนเลยนะ ไปที่เกวียนนะครับกำจัด monster ให้หมดแล้วเอาเบาะแสแรกมานะครับ ต่อมาก็ตามลำน้ำนะครับ ไปถึงแม่น้ำใหญ่นะครับ แล้วก็จะเจอกับถุงลอยน้ำที่น้องฟุตบะบอกนะครับ สุดท้ายครับ ไปที่ข้างบ่อน้ำนะครับ ซึ่งบ่อน้ำนี้จะอยู่หลังผู้ใหญ่บ้าน หลังบ้านผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับ ก็จะมีถุงโมราอยู่นะครับ ก็เก็บมา สุดท้ายนะครับ พอรวบรวมหลักฐานเสร็จเนี่ย ก็กลับมาคุยกับผู้ใหญ่บ้านอีกครั้งนะครับ เพื่อให้เขายอมบอกที่ซ่อนกุญแจนะครับ โดยอ่านจากบันทึกบนหลังคาบ้านนะครับ บันทึกจะบอกที่ซ่อนให้นะครับ ให้เราไปที่นั่นนะครับ แล้วก็จัดการ monster ทั้งหมด เอากุญแจมาเปิดบ่อน้ำได้เลยครับ ให้เรานะครับลงไปที่บ่อน้ำนะครับ เก็บอิเล็กโตให้เรียบร้อยมาผ่านประตูม่านสายฟ้านะครับ แล้วก็ไปจุดชำระล้างแรกนะครับ แล้วใส่เครื่องรางให้เรียบร้อยนะครับ แก้ puzzle นะครับ วิธีแก้ก็ตามนี้เลยนะครับ พอแก้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีซามูไรออกมาให้เราสู้นะครับ ให้เราจัดการเรียบร้อยนะ พอจัดการเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีมิโกะคนนึงนะชื่อว่า kazari ออกมานะครับ ก็คุยกับเธอนะคุยจบเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่ศาลเจ้าร้างนะครับ ที่ตีนเขานะครับ พอมาถึงที่นะครับก็ให้เราคุยกับวิญญาณให้ครบจุดนะครับ จนกว่า paimon จะพูดนะ ทุกครั้งที่เราพูดกับวิญญาณนะครับ เขาก็จะย้ายไปอีกจุดนึงจุดนึง แล้วก็ตรงทางขวามือนะครับ มันจะมีรูปปั้นจิ้งจอกนะครับ ให้เราลองไปคุยดูนะครับ โดยมันจะบอกถึงวิธีการทำพิธีกรรมต่างๆนะครับ โดยที่มันจะให้วิญญาณมิโกะทั้ง3เนี่ยต้องมาอยู่ที่เดียวกันนะครับ ตรงที่มีรูปปั้นจิ้งจอกตัวเล็ก3ตัวอยู่นะครับ พอเราคุยกับวิญญาณไปเรื่อยๆเนี่ย วิญญาณมันก็จะมี2ตัวเลยครับ แล้วก็ให้เราคุยกับวิญญาณ2ตัวเนี่ยให้มาอยู่รวมกันตรงจุดที่จิ้งจอกอยู่นะครับ ส่วนตัวที่3เนี่ย มันจะอยู่ตรงหลังคาศาลเจ้านะครับ ผมเนี่ยหาไปชั่วโมงเลย เสร็จแล้วเนี่ยก็คุยมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบ3ตัวเป็นอันจบส่วนแรกครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราไปที่ศาลเจ้าใหญ่บนยอดเขานะ เพื่อไปรับ Momento Lens นะครับ ซึ่งเป็นไอเทมสำคัญต่อจากนี้เลยนะครับ พอได้ของแล้วนะครับ ก็ให้กลับมาที่ศาลเจ้าร้างนะครับ แล้วก็ใช้ Momento Lens เนี่ยกับรูปปั้นจิ้งจอกตัวเล็กที่มีแสงสีฟ้านะครับ เพื่อหาเบาะแสของถ้อยคำชำระทั้ง3นะครับ ก็ให้ส่องครบทุกตัวนะครับ ทุกตัวบริเวณนั้นเลยจนครบ3คำนะครับ พอส่องครบแล้วเนี่ยครับ แล้วก็ให้เรามาที่รูปปั้นจิ้งจอกทางขวานะครับ แล้วก็กล่าวถ้อยคำตามลำดับที่ได้มาเลยนะครับ พอกล่าวเสร็จเนี่ยเราก็จะได้เครื่องรางมาครับ ต่อไปครับเราก็ต้องหาจุดชำระนะครับ ให้เราใช้ Momento Lens เนี่ยกับจิ้งจอกฟ้าหลังตัวจิ้งจอกใหญ่ที่เราไปเก็บเครื่องรางมาเนี่ยครับ แล้วก็จะปรากฏซีไลน์นะครับ ให้เราตามมันไปนะครับ ก็จะเจอกับทางเข้าชำระครับ วิธีแก้รากอันนี้เนี่ยก็เปลี่ยนลำดับตามนี้เลยครับ พอแก้เสร็จแล้วเนี่ยก็จัดการซามูไรให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คาซาริก็จะโผล่มานะครับ เพื่อบอกสถานที่อีก 3 จุดที่เราต้องไปชำระนะครับ นั่นก็คือ 1. ตรงที่อาราอุมิครับ 2. เกาะที่อยู่บริเวณใกล้ๆบ้าน ayaka นะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือป่าชินจุนะครับ โดยจะให้เราเนี่ยไปที่ไหนก่อนก็ได้นะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมไปที่อาราอุมิก่อนครับ โดยจะให้เราเนี่ยไปที่บ่อข้างต้นซากุระนะครับ มันจะมีจิ้งจอกให้ส่องอยู่ 3 ตัวนะครับ ก็ให้เราส่องทั้งหมดนะครับ กลไกก็จะเปิด แล้วก็เปิดกลไกทั้ง 3 จุดนะครับ ก็จะเจอทางเข้านะครับ พอเข้ามาถึงนะครับ อย่างแรกเลยแล้วก็ส่อง Momento Lens นะ ที่ไอ้จิ้งจอก แล้วก็เอาเก็บอิเล็กโตนะครับ เพื่อผ่านม่านประตูไปเพื่อไปเอาเครื่องรางมานะครับ เพื่อจะมาชำระล้างเนี่ยนะครับ พอเปิดกลไกเสร็จแล้วนะครับ ก็แก้ตามนี้เลยครับ พอแก้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดการ monster อะไร ก็ไปต่ออีกที่ได้เลยครับ ไม่ต้องสนใจที่นี่ละ มาถึงจุดที่ 2 ที่เราจะไปนะครับ ก็คือเกาะข้างๆบ้าน ayaka นั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเกาะได้นะครับ ให้เรามาที่บริเวณรูปปั้นจิ้งจอกข้างล่างก่อนนะครับ ไปทางซ้ายมือหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้ Momento Lens นะครับ เพื่อเอาเครื่องรางนะครับ กับจิ้งจอกที่อยู่บริเวณนั้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราขับเรือไปนะครับ ขับเรือจากฝั่งบ้าน ayaka ไปนะครับ แล้วก็ใช้ Momento Lens เนี่ยเพื่อเปิดทางเข้านะครับ และให้เราเก็บอิเล็กโตมาด้วยนะครับ เพราะว่าข้างในนั้นเนี่ยความเข้มข้นของไฟฟ้ามันสูงมากนะครับ จะตายเอาได้ครับ พอเปิดวิธีเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้แก้ตามนี้นะครับ แก้ puzzle ตามนี้เลย แล้วก็จัดการซามูไรตามระเบียบ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ให้ไปที่ต่อไปได้เลยครับก็คือที่สุดท้ายนะครับคือป่าชินจุนะครับ โดยให้เรานะครับไปคุยกับรูปปั้นจิ้งจอกตัวใหญ่นะครับที่อยู่บริเวณนั่นแหละเพื่อหาเครื่องรางนะครับ แต่ก็จะพบว่ามันไม่อยู่แล้วนะครับไม่มีเครื่องรางอะไรทั้งนั้น พอเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ให้เราไปที่รูปปั้นทานุกิครับก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จัดการ monster รอบหน้านั้นให้หมดนะครับแล้วก็คุยกับรูปปั้นครับ เสร็จแล้วเนี่ยรูปปั้นนั้นครับก็จะให้เราตามหาทานุกิเด็กทั้ง3ตนนะครับ ก็ให้เราไปตามหาดูนะครับตามหาไม่ยากมากครับมันอยู่บริเวณนั่นแหละให้เราวิ่งวนแถวนั้นนะเดี๋ยวก็เจอครบ3ตัวแล้วครับ พอหาครบแล้วนะครับก็ให้กลับมาคุยกับรูปปั้นทานุกิยักษ์นะครับ เขาจะให้เครื่องรางมานะครับเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ให้เราไปตาม mark ที่อยู่ใน map นะครับข้างล่างข้างๆเกาะนะครับ ทานุกินะครับก็จะเปิดทางเข้าให้เราเข้าไปชำระล้างรากสุดท้ายนะครับ วิธีแก้ก็ตามนี้เลยนะครับ โดยที่ปรับข้างบนนะครับ เป็น2 mark ทั้งคู่นะครับข้างล่างด้านซ้ายนะครับเป็น3และทางขวาข้างล่างนะครับเป็น4นะครับ ซามูไรก็จะโผล่มาก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับคาซาริก็จะออกมาหาเรานะครับให้คุยกับเธอจนจบนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้ไปหาคาซาริที่ใต้หมู่บ้านที่เราเจอนะครับครั้งแรกที่เราเจอเธอเลยนะก็ลงตามบ่อน้ำไปนะก็จะเจอเธอ พอคุยเสร็จเนี่ย ก็ให้ไปหาเธอที่จุดตรงกลางข้างล่างศาลเจ้ายักษ์นะครับ ตรงกลางที่มีความเข้มข้นไฟฟ้าสูงเนาะ โดยเธอเนี่ยจะทำให้น้ำที่ปนเปื้อนเนี่ยลดลงไป แล้วให้เรานะครับกระโดดลงไปชำระล้างที่สุดท้ายนะครับ พอลงไปถึงเนี่ยเราก็จะเจอกับซามูไรตัวแดงมาเลยนะ พอกำจัดเสร็จแล้วนะครับภาพแรกก็จะออกมานะครับให้เราแก้ puzzle ตามนี้ได้เลยครับ พอแก้เสร็จแล้วนะครับรากใหญ่ก็จะหล่นลงมาให้เราตีนะครับพอเราตีถึงจุดนึงเนี่ย ซามูไรก็จะโผล่ออกมานะครับก็ให้เรากำจัดได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยภาพที่2ก็จะโผล่ออกมาก็ให้แก้ตามนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็ทำตามเหมือนเดิมครับตีรากจนถึงจุดนึงตีซามูไร เสร็จแล้วนะครับภาพสุดท้ายก็จะออกมาครับให้แก้ตามนี้ได้เลยนะ เสร็จแล้วก็ตีรากจนจบได้เลยครับ ต่อไปนี้เป็นส่วนของ cutscene นะครับเชิญชมตามระเบียบครับอาจจะมีเสียงของผมแทรกบ้าง เรียบร้อยครับเรียบร้อย ล่วงละล่วงละ โอ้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  โอเค คาซาริหายไปแล้ว โอ้ เพลงก็บิ้วเหลือเกิน kazari ได้หายไป เป็นสิ่งที่เกิดมา โดยมีเป้าหมายที่ต้องถูกกำจัดอยู่แล้วเป็นสิ่งที่ลิขิตไว้ โอ้โห kazari สินะ เหลือแต่เพียงหน้ากาก นี่นะครับก็เป็นอันจบ quest พิธีชำระล้างซากุระศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ ใครชอบก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ